สวัสดีครับ เอฟ ซี เออ สวัสดีครับ สวัสดีในช่องฟ้าลั่นชาแนลอีกครั้งฮะขออนุญาตเลย วันนี้มากับคุณแม่ น่ารักที่สุด แล้วก็มากับพี่สาว น่ารักที่สุดเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ก็เยอะนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะไปนี่ครับเอ่อหาดสามพระยาไปเอ่ออะไรนะหาดสามพระยาเกาะนมสาวนะครับ จะพาไปดูนะครับ ความสวยงามแต่ผมไม่แน่ใจจะได้ภาพระดับไหนนะ แอบเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมไม่ใช่คลิปยาวอะไรเพราะว่าหลายคน request มาบอกว่าอยากเห็นชายหาดปราณ ครั้งก่อนไปเขากะโหลกแต่ภาพมันยังไม่สวยอะคุณ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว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 ถ้าได้ภาพสวยๆจริง ๆ อยากจะปักพิกัดอยากจะปักหมุดให้มาเที่ยวจริงๆ ตรงเนี้ยคนน้อยเป็นเขตควบคุมของทหารนะ ถ้าถ้าที่แม่ให้ข้อมูลมาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดราม่าแล้วกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอไปเช็คข้างหน้าปลายทางก่อนแล้วกันว่าจริงเท็จประการใดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ฝากติดตามที่ชายทะเลด้วยเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ฝากติดตามที่ชายทะเลด้วยก็เป็นกำลังใจด้วยดีใจปลื้มปริ่มอีกเรื่องหนึ่งคือ วันนี้ลูกขับรถให้นั่งดีงามมากคุณนะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจเดี๋ยวไปดูกันพ่อแม่รุ่นใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆยังไงกับลูก เจอกันครับ บรรยากาศทางเข้านะครับ ก่อนถึงทางเข้าหาดสามพระยานี่คือบรรยากาศ คุณ บอกเลยว่าฟิน โอ้โหภาพอย่างนี้ ชมบรรยากาศนะครับ
สวยจริงเนาะ
โหสวยจัดอ่ะ อยากให้มาเห็นกับตาจริงๆนะครับว่า อืม ธรรมชาติเขาสมควรอยู่กันแบบธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว มันถูกต้องอ่ะขออนุญาตนะครับ ผมตัดมาที่นี่เลย นะครับ ขออนุญาตเลย เอ๊ะดูอะไร หาดสามพระยาครับถึงแล้ว นะครับ หาดสามพระยา พาไปเดินดูก่อน ขออนุญาตพาไปเดินดูก่อน มีอะไรบ้างนะครับ หาดสามพระยา ตามที่เขาลือกัน โอ้โหคุณสวย บรรยากาศดีมากครับ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะฮะ นะครับ แล้วก็ มาเลยตรงนี้พิกัดเลย หาดสามพระยาครับผม โอ้สวยงามครับ บรรยากาศดีมาก ฟินมากครับผม ขออนุญาตเลย ต้องบอกว่าในวันที่โควิด นะฮะ มันไม่โอเคอ่ะ โอ้โห พอไหมครับ อย่างนี้เงียบพอไหม เป็นหาดอย่างนี้สวยพอไหมครับ อยากพาทุกท่านมาเห็นบรรยากาศของจริงด้วยกันนะครับ วันนี้ทำได้แค่เพียง เอ่อพามาเก็บภาพ นะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ของทางทหารด้วย แต่ว่าเปิดให้เราสามารถเข้าชมได้ เนี่ยครับ มันสวยจริงๆครับ นี่คือบรรยากาศภาพรวมนะครับ ของหาดสามพระยาก็จะมีบริเวณจุดกางเต็นท์ แล้วก็ บริเวณโซนบ้านพักนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวยมากครับ พามาเจอของจริง เมื่อกี้ก็เป็นภาพบางส่วนแล้วนะครับ เป็นภาพบางส่วน ผมพามาเจอบรรยากาศจริงๆนะฮะ บรรยากาศของจริงเลย โหมัน คุณ มันสวยจริงอ่ะ ดูดิ น่ามาไหม โอ้โห สวยมากครับ อยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้มาเห็นด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่ง อี พี อี พี เนี้ยเป็น อี พี แบบธรรมชาติ เป็น อี พี ที่มีทั้งจุดกลางเต็นท์นะครับ มีติดต่อในโซนของบ้านพักด้านหลังนะครับ มี มีบรรยากาศแบบเอาคุณถ้าเป็นสายชิลสายแบบชอบความสงบปักพิกัดดีๆนะครับ ตรงนี้ คุณต้องพัก คุณต้องมาดูตรงนี้ ผมชอบพูดเสมอว่าทะเลมันจะบอกว่าอะไร สู้ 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 ในวันที่ต้องสู้กับโควิด ในวันที่ต้องสู้กับอะไรที่มันไม่โอเค บางทีทะเลเป็นตัวช่วยนะ บรรยากาศมันดีมาก รับรองครับ ถ้ามาผมมั่นใจนะครับ ผมขอการันตีเลยว่ามั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดหวัง หาดสามพระยาครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ฟ้าลั่นชาแนลขอการันตีว่า คุณต้องมาสักครั้ง หลายท่านคงเคยมาแล้ว แล้วไม่วุ่นวาย แต่มันจะเข้ามาลึกสักนิดนึง นะครับ ทางขับเข้ามาเนี่ยค่อนข้างลึกสักนิดนึง เดี๋ยวจะลองปักพิกัดไว้ให้ว่ามาจากเส้นนู้นเลยเนี่ยใช้ระยะทางเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวจะให้ เจ๊เขาทำไว้ให้นะครับ จะได้รู้พิกัดกัน แต่จริงๆ search ก็เจอนะครับ เดี๋ยวนี้ง่าย เทคโนโลยีมันง่ายคุณ นะครับ ก็สวยงาม นะครับ พามาดูบรรยากาศชิลวันนี้ ฝากไว้นะครับ อีก อีกหนึ่งบรรยากาศดีๆ สวยมากนะครับ เห็นไหม เหมาะมากครับ เหมาะจริงๆ สวยงามมากจริงๆ มานะครับ มาดูกัน มาดูความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่ง ผมฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ในช่อง ฟ้าลั่น Channel อยากพาทุกท่านมา กินมาเที่ยวในในสไตล์ที่มัน ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติจริง ๆนะครับ คือถ้าไม่สวยจริงไม่ว้าวจริงกับตา ผมก็ไม่กล้าการันตี แต่อันเนี้ยผมฝากมาการันตี อีกหนึ่งที่ในปราณบุรีขึ้นกับวนอุทยานสามร้อยยอด เห็นเมื่อกี้นั่นนะ อยู่ในอุทยานสามร้อยยอดด้วย ก็โอเคนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าชอบถ้าดูแล้วมีความสุขเห็นไหมครับ เป็นไงฮะ โอ้โหคุณ ทะเลยังบอกให้สู้เลยไม่สู้ได้ยังไงล่ะครับ ต้องสู้กันต่อสิครับ พี่น้อง เนี่ยฮะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติชม ขอบคุณจริง ๆ ไปที่ที่ที่เขาไม่ไปหรือเขาผมมั่นใจว่าไปแล้วมันมันมันได้เจอเรื่องราวดีๆ ไปครับ ไปในแก๊งผมไปกับครอบครัว ไปให้ทุกท่านมีรอยยิ้ม แล้วเจอกันครับ สวัสดี